ในขณะนี้นะครับมีผู้ติดตามช่องเราแค่ 23% จาก 100% เท่านั้นถือได้ว่าเป็นตัวเลขที่น้อยมากๆนะครับก็ใครที่ดูอยู่นะครับฝากกด Subscribe เพื่อให้หลอดสีม่วงมันเพิ่มขึ้นและเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับ โอเคผมก็สวัสดีอีกรอบเลยกันนะครับยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมนะทุกคนก็คลิปนี้นะครับจะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball 2023 โซน mobile หรือว่าฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ ก็ในส่วนของคลิปนี้ทุกคนจะทำการพูดถึงในส่วนของ สิ่งที่จะเข้ามาใหม่ทั้งหมดในวันพรุ่งนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นแพ็คนักเตะนะทุกคนแล้วก็อีเวนต์การแจกฟรีต่างๆ ที่เข้ามาในวันพรุ่งนี้นะครับรวมไปถึงการตอบคำถามเกี่ยวกับข่าวสารของวันเกิดของคริสเตียโน RONALDO และ NEYMAR JR อะไรประมาณนี้นะครับก็จะมีอะไรเข้ามาใหม่กันบ้างเรามารับชมกันในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับก่อนไปรับชมคลิปกันก็เหมือนเดิมทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันเหมือนเดิมแล้วกันนะครับ แล้วก็ขอฝากไว้อีกเช่นเคยนะครับ หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเองต้องนี่เลย ขอแนะนำเพจ Inback เติมเกมรับเติมเกมถูกทะลุมิติให้ส่วนลดสูงสุดกว่า 30%เลยนะครับ บอกได้เลยว่าคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า 10 ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับ โอเคนะทุกคนก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าคลิปนี้คือทำการตอบคำถามและพูดถึงสิ่งที่จะเข้ามาใหม่พรุ่งนี้นะครับก่อนอื่นเลยก็ขอพูดถึงในส่วนของวันเกิดของคริสเตียโน RONALDO กันก่อนเลยแล้วกันนะครับก็ วันที่ 5 กุมภาพันธ์นะทุกคนครบ 38 ปีพอดีนะครับผมแล้วก็ในส่วนของเนย์มาร์ก็เช่นกันนะครับครบ31ปีพอดีนะทุกคนก็ 2 คนนี้นะครับเกิดวันเดียวกันนะทุกคนแล้วก็เดือนเดียวกันด้วยนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับข่าวสารของวันเกิดของคริสเตียโน RONALDO และเนย์มาร์นะครับ ก็หลายคนคงสงสัยว่าทำไมถึงต้องพูดถึงเกี่ยวกับวันเกิดของ2คนนี้ใช่ไหมครับก็ถ้าเราลองย้อนเข้าไปในภาคที่แล้วทุกคนหรือว่าในส่วนของ PES 2021 นะทุกคนในส่วนของวันเกิดของลิโอเนลเมสซี่นะครับเนี่ยทุกคนจะเห็นภาพนี้เกี่ยวกับ iconic moment ของลิโอเนลเมสซี่นะครับก็ถ้าใครดูดีๆหรือว่าใครที่สังเกตดูดีทุกคนจะได้เห็นเกี่ยวกับข้อความตรงนี้ทุกคนเป็นในส่วนของลิโอเนลเมสซี่ birthday campaign ทุกคนหรือว่าเป็นแคมเปญวันเกิดของลิโอเนลเมสซี่นะครับซึ่งตอนนั้นทุกคนในส่วนของวันเกิดของเมสซี่นะครับตัวเกมก็จะทำการเพิ่มแคมเปญวันเกิดมาแล้วก็เพิ่ม iconic moment เวอร์ชันดาวรุ่งของลิโอเนลเมสซี่เข้ามาในตัวเกมนะครับอันนี้คือในส่วนของภาคที่แล้วสำหรับวันเกิดของเมสซี่นะทุกคนก็ในส่วนของภาคนี้ต้องรอดูแล้วกันนะครับว่าในส่วนของวันเกิดของคริสเตียโน RONALDO และวันเกิดของเนย์มาร์นะครับจะมีอะไรเข้ามาเพิ่มเติมบ้างหรือเปล่าหรือว่าอาจจะมีการวนการ์ดตำนานหรือว่าวนการ์ด epic ของเนย์มาร์และคริสเตียโน RONALDO เข้ามาก็เป็นได้นะครับอันนี้ก็เดี๋ยวต้องรอลุ้นกันต่อไปแล้วกันนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็คือยังไม่มีข้อมูลใดๆเข้ามาเลยนะครับทุกคนก็ต้องรอดูกันต่อไปแล้วกันนะครับ กลับมาดูในส่วนของสิ่งที่จะเข้ามาใหม่ในวันพรุ่งนี้กันบ้างทุกคนหรือว่าสิ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงในวันพรุ่งนี้นะครับ เริ่มที่ในส่วนของสิ่งที่ต้องเจอทุกวันก็คือ login bonus นะครับสำหรับการล็อกอินครบ 7 วันรับไป 60,000 GP แล้วก็ 50 eFootball Coin ทุกคนแล้วก็ Special Login Bonus นะครับการแจกฟรีไอเทม Up Level หรือว่า EXP Trading Program อันนี้ก็แจกกันทุกวันอยู่แล้วนี่นะครับ ต่อมามาดูส่วนของแพ็คนักเตะกันบ้างทุกคนก็สำหรับแพ็คนักเตะในวันพรุ่งนี้นะครับจะมีการเปลี่ยนแปลงทั้งหมด 1 แพ็คเลยด้วยกันทุกคนหรือว่ามีการเพิ่มเข้ามาใหม่อีก 1 แพ็คนี่นะครับก็สำหรับแพ็คล่าสุดเป็นแพ็คของดาร์บี้เดมิลาโนทุกคนหรือว่าการผสมผสานระหว่างอินเตอร์มิลานและก็เอซีมิลานนะครับก็สำหรับแพ็คนี้หมดอายุแล้วเป็นที่เรียบร้อยในวันพรุ่งนี้9โมงเช้าทุกคนเลยก็นี่เลยทุกคนแพ็คที่เข้ามาใหม่ก็คือดาร์บี้เมอร์ซี่ไซด์ทุกคนหรือว่าเป็นการผสมผสานระหว่างหงแดงลิเวอร์พูลกับท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันเองนะครับก็มีมาทั้งหมด 8 คนเลยด้วยกันนะครับทั้งฝั่งของลิเวอร์พูล4คนเลยก็เอเวอร์ตัน4คนอะไรประมาณนี้นะครับ ก็มาดูในส่วนของค่าพลังเวลตันแบบคร่าวๆกันก่อนเลยแล้วกันนะครับเริ่มที่ในส่วนของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ทุกคนก็น่าจะตันอยู่ที่ประมาณ 100นะผมแล้วก็ เทียโก้คันทาร่าอยู่ที่ประมาณ 97 นะครับต่อมาเป็นแอนดรูโรเบอร์สันอยู่ที่ประมาณ 97 เช่นกันนะทุกคนเลยก็ดาวินนูเยสอยู่ที่ประมาณ 95 นะครับ ต่อมาทางฝั่งของเอเวอร์ตันกันบ้างทุกคนเริ่มที่ในส่วนของจอร์แดนพิกฟอร์ดอยู่ที่ประมาณ 95 นะครับเกรย์ 94 ครับทุกคนโอนาน่า 94 และปิดท้ายด้วยทาโกสกี้ทุกคนอยู่ที่ 93 อะไรประมาณนี้นะครับก็ เป็น 8 นักเตะที่จะเข้ามาในวันพรุ่งนี้ทุกคนสำหรับแพ็คของ Merseyside Derby นะครับก็มีเพิ่มเข้ามาแค่1แพ็คนะทุกคนสำหรับวันพรุ่งนี้9โมงเช้านะครับต่อมามาดูส่วนของอีเวนต์กันบ้างนะทุกคนก็สำหรับอีเวนต์นะครับจะมีการเปลี่ยนแปลง2อีเวนต์เลยด้วยกันนะทุกคน สำหรับอีเวนต์แรกก็คือในส่วนของการแจกฟรี eFootball Point ทุกคนหรือว่าเป็นอีเวนต์การแจกฟรี 3,500 eFootball Point นะครับก็ อีเวนต์นี้ทุกคนจะหมดอายุพรุ่งนี้9โมงเช้านะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้เคลียร์ก็รีบไปเคลียร์กันด้วยนะครับ ต่อมาอีเวนต์ที่ 2 ก็คือทัวร์อีเวนต์ของ Liga BBVA MX นะครับอันนี้ก็เป็นการแจกฟรี 60,000 GP ทุกคนก็หมดอายุเช่นกันในวันพรุ่งนี้9โมงเช้านะครับก็ใครที่ยังไม่ได้เคลียร์อีเวนต์ไหนก็รีบไปเคลียร์กันด้วยทุกคนก็ยังมีเวลาอีกแค่คืนนี้คืนเดียวเท่านั้นนะครับ และในส่วนของสิ่งที่จะมีการแจกฟรีก็น่าจะมีการแจกฟรีเพิ่มเติมในส่วนของ eFootball Point อะไรประมาณนี้ก็ต้องรอดูอีกทีแล้วกันนะครับว่าจะมีการแจกฟรีเพิ่มเติมในรูปแบบไหนนะทุกคนพรุ่งนี้9โมงเช้าจะมาทำการอัปเดตให้แล้วกันนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนสำหรับข่าวสารแล้วก็ตอบคำถามเกี่ยวกับวันเกิดของคริสเตียโน RONALDO และเนย์มาร์อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ผิดพลาดประการไหนต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเองต้องนี่เลย ขอแนะนำเพจ Inback เติมเกมรับเติมเกมถูกทะลุมิติให้ส่วนลดสูงสุดกว่า 30% เลยนะครับ บอกได้เลยว่าคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า 10 ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับ